สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีหนังระทึกขวัญของหนุ่มน้อยสุดซวยสองคนที่ต้องจับพลัดจับผลูถูกฆาตกรต่อเนื่องจับตัวไปและต้องหนีเอาชีวิตรอดกลับบ้านให้ได้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า The Boy Behind the Door ตัวหนังได้เปิดฉากไปที่รถคันหนึ่งที่กำลังแล่นผ่านชายป่าเพื่อมุ่งหน้าไปยังบ้านหลังใหญ่ชายแปลกหน้าได้จัดการเปิดท้ายรถและเผยให้เห็นเด็กสองคนที่ถูกจับมัดรวมย้อนกลับไปเมื่อช่วงเวลาก่อนหน้านี้หกชั่วโมงทั้งบ๊อบบี้และเควินกำลังวิ่งเล่นกันพวกเขาคือเพื่อนซี้ที่เติบโตมาด้วยกันและสัญญากันเอาไว้ว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปทั้งคู่ได้พากันเล่นเบสบอลโดยที่บ๊อบบี้เป็นคนขว้างลูกแต่ทว่าเควินกลับรับไม่ได้เขาจึงต้องวิ่งตามไปเก็บบอลบ๊อบบี้ที่ยืนรอเพื่อนอยู่นานแต่เควินก็ยังไม่กลับมาสักทีเขาจึงได้ตัดสินใจเดินตามเควินไปพอเดินไปถึงเขาก็พบว่าเควินได้หายตัวไปแล้วเหลือแต่เพียงลูกเบสบอลที่ถูกวางทิ้งเอาไว้ก่อนที่จะมีใครบางคนมาจับหัวของบ๊อบบี้กระแทกเข้ากับต้นไม้จนทำให้เขาสลบไปภาพได้ตัดมาที่บ๊อบบี้อีกครั้งในตอนนี้เขากำลังใช้เท้าถีบฝาท้ายกระโปรงรถและพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือในขณะที่บ๊อบบี้กำลังรวบรวมกำลังเพื่อที่จะถีบฝาท้ายให้กระเด็นจู่ๆฝาท้ายก็เปิดออกบ๊อบบี้ได้พบความจริงว่าเขาถูกลักพาตัวมาและถูกจับมาขังไว้ที่โรงเก็บรถเก่าบ๊อบบี้ได้วิ่งต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งพบบ้านหลังหนึ่งและได้ยินเสียงร้องของเควินอยู่ข้างในนั้นบ๊อบบี้จึงได้ตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือเควินเขาได้ใช้หินปากระจกจนแตกจากนั้นก็ปีนเข้าไปในบ้านบ๊อบบี้ค่อยๆเดินเข้าไปในครัวและเห็นคนร้ายที่จับตัวพวกเขามากำลังนั่งดูทีวีอยู่บ๊อบบี้รีบซ่อนตัวเมื่อเขาได้เห็นคนร้ายอีกคนเอาเงินมายื่นให้กับคนร้ายคนแรกพร้อมกับนาฬิกาจับเวลาที่นับเวลาถอยหลังอีกสองชั่วโมงจากนั้นบ๊อบบี้ก็ได้ยินเสียงสตาร์ทรถและขับออกไปบ๊อบบี้พยายามเดินตามหาว่าเควินถูกจับตัวเอาไว้ที่ไหนแต่ทว่าบ้านหลังนี้นั้นก็มีห้องมากมายเต็มไปหมดก่อนที่บ๊อบบี้จะได้ยินเสียงร้องของเควินบ๊อบบี้ได้เดินตามเสียงร้องของเควินไปเรื่อยๆจนมาเจอกับห้องนอนที่เปิดประตูทิ้งไว้พร้อมกับเสียงที่เล็ดลอดออกมาจากกำแพงบ๊อบบี้จึงได้จัดการเลื่อนชั้นวางหนังสือออกและได้พบกับช่องเล็กๆที่ดูคล้ายช่องระบายอากาศบ๊อบบี้นั้นได้ยินเสียงของเควินที่กำลังพูดคุยอยู่กับคนร้ายคนร้ายพยายามบอกให้เควินหยุดร้องไห้สักทีแต่เควินก็ไม่ยอมฟังมันมันจึงได้ตะคอกใส่เควินและขู่จะฆ่าให้ตายบ๊อบบี้ที่แอบฟังอยู่ก็เลยตกใจเขาก็แทกลูกแก้วที่อยู่บนชั้นวางหนังสือจนกลิ้งตกลงมาเสียงดังบ๊อบบี้จึงได้รีบหนีไปซ่อนตัวซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คนร้ายออกมาจากห้องนอนของเควินพอดีทั้งคนร้ายและบ๊อบบี้ได้เจอกันโดยบังเอิญบ๊อบบี้จึงได้รีบวิ่งหนีมันไปซ่อนอยู่ใต้ตู้เก็บของคนร้ายได้ไล่ตามบ๊อบบี้มาและพยายามเปิดตู้ดูก่อนที่มันจะถูกบ๊อบบี้ใช้ไม้กระทุ้งท้องจากนั้นก็หนีเอาตัวรอดไปคนร้ายได้ไล่ตามบ๊อบบี้มาจนมาถึงห้องครัวบ๊อบบี้จึงได้เอากาน้ำร้อนสาดใส่มันก่อนที่เขาจะพบว่ามันคือน้ำเย็นบ๊อบบี้ได้คว้ามีดขึ้นมาถือเอาไว้แต่คนร้ายก็ไม่กลัวและตรงเข้ามาจะจับบ๊อบบี้บ๊อบบี้จึงใช้มีดฟันไปที่มือของคนร้ายจากนั้นก็ขอโทษคนร้ายที่ทำให้บาดเจ็บตามประสาเด็กน้อยคนหนึ่งคนร้ายที่โมโหมากจึงได้พุ่งเข้าไปทำร้ายบ๊อบบี้แต่มันก็ดันลื่นน้ำและล้มไป บ๊อบบี้ที่กลัวว่าตัวเองจะฆ่าคนตาย จึงได้รีบเข้าไปดูอาการของคนร้าย คนร้ายที่แกล้งทำเป็นหมดสติไป จึงได้ลุกขึ้นมาจัดการกับบ๊อบบี้ แต่ทว่าบ๊อบบี้นั้นกลับถือมีดปักลง จนทำให้คนร้ายพุ่งตัวเข้ามาใส่มีดของบ๊อบบี้ มีดของบ๊อบบี้ได้แทงเข้าไปที่ท้องคนร้าย จนถึงกับทะลุ และส่งผลให้คนร้ายเสียชีวิตคาที่ทำให้บ๊อบบี้ถึงกับร้องไห้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นบ๊อบบี้ก็เดินไปหาเควิน แต่เขาก็เปิดประตูไม่ได้เพราะประตูถูกล็อกเอาไว้ บ๊อบบี้ได้ตะโกนถามเควินว่าเขาเปิดประตูได้ไหม เควินก็เลยบอกว่าได้ แต่เขาถูกล่ามเอาไว้ บ๊อบบี้ก็เลยบอกว่าคอยเดี๋ยวเขาจะไม่ทิ้งเควิน และพวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป บ๊อบบี้ได้ไปค้นตัวของคนร้ายเพื่อควานหากุญแจ แต่ทว่ากุญแจดอกนั้นกลับใช้ไขเปิดประตูไม่ได้ บ๊อบบี้ที่สังเกตเห็นถึงรีโมทที่เป็นของรถยนต์ เขาจึงได้ตะโกนบอกเควินว่าเดี๋ยวเขาจะขับรถออกไปเพื่อขอความช่วยเหลือ เควินก็เลยบอกว่าบ๊อบบี้ขับรถไม่เป็น บ๊อบบี้ก็เลยบอกว่าเขาขอลองดูก่อน ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่เควินบอกจริงๆ บ๊อบบี้ได้เข้าเกียร์ถอยหลังและเหยียบคันเร่ง จนรถพุ่งทะลุประตูออกไป เขาสามารถกระโดดหนีออกมาได้ทัน และย้อนกลับเข้ามาภายในห้องเพื่อค้นข้าวของ บ๊อบบี้ที่เจอเข้ากับกล่องเก็บของ เมื่อเขาเปิดออกดูเขาก็ได้พบกับโทรศัพท์ที่อยู่ภายในนั้น บ๊อบบี้ได้ย้อนกลับไปถามเควินว่าโทรศัพท์บ้านใช้การยังไง เควินก็เลยอธิบายว่ามันต้องเสียบปลั๊กก่อน บ๊อบบี้จึงได้ทำตามที่เควินบอก และจัดการโทรไปหา เก้าหนึ่งหนึ่ง ระหว่างนั้นนาฬิกาจับเวลาที่ข้อมือของคนร้าย ก็ได้ส่งสัญญาณเตือนว่าครบเวลา สอง ชั่วโมงแล้ว เมื่อพวกตำรวจรับสาย บ๊อบบี้จึงได้บอกตำรวจว่าเขากับเพื่อนที่ชื่อเควินถูกจับตัวมา พวกตำรวจก็เลยบอกให้บ๊อบบี้ถือสายรอเอาไว้ก่อน เพื่อให้เจ้าหน้าที่แกะรอยจากสายสัญญาณ ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน ในจังหวะเดียวกันนั่นเอง คนร้ายอีกคนหนึ่งก็ได้ย้อนกลับมา บ๊อบบี้จึงได้บอกตำรวจว่าเขาจำเป็นต้องรีบวางสายแล้ว บ๊อบบี้ได้รีบหนีไปซ่อนตัว ส่วนเควินนั้นก็พยายามเอาตัวรอดด้วยการแกะช่องสี่เหลี่ยมจนเล็บฉีก เควินที่ใช้เล็บที่หักเอาไปไขน็อตจนสามารถเปิดช่องได้สำเร็จ เควินพยายามใช้กรงสี่เหลี่ยมมาตีกุญแจให้หัก แต่เขาก็ได้ยินเสียงคนร้ายเดินมาที่ห้อง เควินจึงได้จัดการเอากรงกลับไปไว้ที่เดิม ทางด้านของบ๊อบบี้ที่รู้ว่าคนร้ายขึ้นไปที่ชั้นบน เขาจึงเอาศพของคนร้ายอีกคนไปซ่อน จากนั้นก็มาทำความสะอาดพื้นครัว เมื่อคนร้ายอีกคนเดินลงมา บ๊อบบี้จึงได้คว้ามีด และคิดที่จะใช้มีดเล่มนี้จัดการกับคนร้าย บ๊อบบี้ได้เดินย่องไปเรื่อยๆและเห็นคนร้ายกำลังนั่งดูทีวีอย่างสบายใจ เขาจึงเกิดเปลี่ยนใจและรีบหนีขึ้นไปบนบ้าน บ๊อบบี้ได้ยินเสียงคนร้ายเดินตามเขามา เขาจึงได้หนีเข้าไปแอบที่ใต้เตียง โดยที่ไม่รู้เลยว่าห้องที่เขาแอบนั้น มันคือห้องนอนของคนร้าย เขาได้ยินเสียงของคนร้ายเดินไปเปิดตู้เซฟ ซึ่งภายในนั้นมีเงินเป็นจำนวนมาก เมื่อคนร้ายเดินจากไปแล้ว บ๊อบบี้ก็ได้ออกมาจากใต้เตียง เขาได้จัดการผลักตู้ออก และเดินไปเปิดตู้เซฟตามรหัสที่เขาจำได้ เมื่อเซฟเปิดออกแล้ว บ๊อบบี้ก็ได้พบกับกุญแจที่อยู่ภายในนั้น บ๊อบบี้รีบนำกุญแจไปไขช่วยเควิน แต่เขาก็พบความจริงว่าดอกนี้ก็ไม่ใช่อีก บ๊อบบี้จึงได้ตัดสินใจใช้มีดงัดประตูเข้าไป แต่เขาดันเผลอทำมีดหักและบาดตัวเอง บ๊อบบี้ได้หนีเข้าไปซ่อนที่ใต้เตียง เมื่อคนร้ายอาบน้ำเสร็จแล้วกลับเข้ามา บ๊อบบี้ได้รอจังหวะที่คนร้ายเดินออกไป และแอบตามไปส่องดู คนร้ายได้พบกับรอยเลือดของบ๊อบบี้ที่ทิ้งเอาไว้ที่หน้าห้องของเควิน ซึ่งตอนนี้คนร้ายรู้แล้วว่ามีคนรอดชีวิตอยู่ในบ้าน บ๊อบบี้ได้หนีมาซ่อนตัวที่ตู้เสื้อผ้า ส่วนคนร้ายก็เข้าไปในห้องของเควิน บ๊อบบี้ได้ยินเสียงร้องของเควินที่ดังออกมา เขาจึงได้ออกมาจากที่ซ่อน และพยายามส่องดูที่ช่องสี่เหลี่ยม บ๊อบบี้ที่คิดว่าถ้าช้ากว่านี้เควินน่าจะถูกฆ่าตายแน่ๆ เขาจึงได้พยายามออกมาจากห้องและหาทางช่วยเควิน ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คนร้ายออกมาจากห้องของเควินพอดี บ๊อบบี้จึงได้หนีเข้าไปซ่อนตัวที่ห้องน้ำ คนร้ายพยายามเปิดประตูห้องน้ำตามมา แต่ก็ถูกบ๊อบบี้ล็อกประตูเอาไว้ บ๊อบบี้ได้ถือที่ตะไบเล็บในห้องน้ำออกมาป้องกันตัว ก่อนที่คนร้ายจะใช้ขวานมาพังประตูห้องน้ำ มันได้ใช้มือล้วงเข้ามาและเปิดประตูจากข้างใน บ๊อบบี้จึงใช้ที่ตะไบเล็บกรีดไปที่มือของคนร้าย จนทำให้มันชักมือกลับไปแทบไม่ทัน ทุกอย่างได้เงียบเสียงลงไปชั่วขณะ บ๊อบบี้จึงได้ตัดสินใจเดินมาส่องดูที่ช่องว่าง และได้เห็นดวงตาและใบหน้าของคนร้าย ที่กำลังจ้องมองมาที่เขาพอดีทำให้บ๊อบบี้รู้ความจริงว่าคนร้ายเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย จากนั้นที่หน้าต่างห้องน้ำก็มีแสงไฟเล็ดลอดเข้ามา บ๊อบบี้จึงได้พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ คนร้ายได้จัดการเอาเก้าอี้มาค้ำประตูไว้ เพื่อไม่ให้บ๊อบบี้เปิดประตูออกมาได้ คนร้ายได้ไปเปิดเสียงทีวีให้ดังที่สุด เพื่อกลบเสียงร้องของบ๊อบบี้ จากนั้นเธอก็เดินไปเปิดประตูให้ตำรวจ ตำรวจได้แจ้งกับเธอว่า พวกเราได้รับแจ้งมาว่ามีเด็กถูกลักพาตัว และกักขังหน่วงเหนี่ยวเอาไว้ที่นี่ แต่คนร้ายก็แซงว่าเธอไม่รู้ไม่เห็น เจ้าหน้าที่ได้สังเกตเห็นถึงบาดแผลที่มือของคนร้าย จึงได้ขอดูบัตรประชาชนของเธอ คนร้ายก็เลยบอกว่ารอสักครู่ เดี๋ยวเธอจะไปหยิบมาให้ และที่หญิงสาวหายไปสักพัก เจ้าหน้าที่ที่เห็นท่าจะไม่ดี จึงได้ตัดสินใจเข้าไปในบ้าน เขาเดินไปปิดทีวีที่ส่งเสียงดัง และพยายามตะโกนเรียกหญิงสาวให้ออกมา แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา เจ้าหน้าที่จึงได้ตัดสินใจเดินไปสำรวจที่ชั้นบน ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่บ๊อบบี้หนีออกมาขอความช่วยเหลือพอดี เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มัวแต่สนใจบ๊อบบี้จึงได้ถูกคนร้ายใช้ขวานสับเข้าไปที่ท้อง เขาล้มลงและเสียชีวิตคาที่ บ๊อบบี้ที่เห็นแบบนั้นจึงได้รีบหนีไปซ่อนตัวทันที คนร้ายได้ดึงขวานออกมาจากศพของตำรวจ และคว้าปืนพกของตำรวจไปด้วย คนร้ายพยายามเดินตามหาบ๊อบบี้และบอกให้เขาออกมามอบตัวแต่โดยดี แต่บ๊อบบี้ก็ยังคงเงียบ คนร้ายที่โมโหมากจึงได้ใช้ขวานฟันไปที่ประตู จากนั้นเธอก็เดินเข้ามาหาบ๊อบบี้ภายในครัว คนร้ายได้ยินเสียงที่ดังมาจากที่จอดรถ เธอจึงได้รีบเดินตามไป เธอได้บอกกับบ๊อบบี้ว่าลูกค้าของฉันชอบเด็กดื้อๆ เพราะมันจะทำให้พวกเขาสนุก และเธอก็จะได้ราคาอย่างงาม ส่วนเด็กขี้แงอย่างเควินนั้นมีราคาถูกมาก ลงมือฆ่าให้ตายเองยังดูคุ้มค่ากว่าเลย บ๊อบบี้ได้เดินไปหยิบกระบองและกุญแจมือของตำรวจ คนร้ายได้เดินต่อมาเรื่อยๆจนมาถึงกับดักของบ๊อบบี้ ก่อนที่บ๊อบบี้จะโผล่ออกมาและฟาดใส่หน้าของมัน บ๊อบบี้จึงได้จัดการใช้กุญแจมือของตำรวจ จัดการล็อกมือของคนร้ายเอาไว้กับท่อ บ๊อบบี้ได้เอากุญแจจากคนร้ายไปช่วยเควิน คนร้ายที่ได้สติกลับคืนมาจึงได้ใช้ปืน ยิงเข้าไปที่ขาของบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ห้ามเลือดด้วยตัวเองด้วยการหาผ้ามาพันเอาไว้ เขาไขกุญแจเข้าไปในห้องของเควิน ซึ่งภายในนั้นติดตั้งกล้องเอาไว้เพื่อใช้ในการถ่ายทำ มีของเล่นมากมายอยู่ภายในนั้นด้วย และรวมไปถึงเสื้อเบสบอลของเควิน บ๊อบบี้ได้เดินต่อมาที่ห้องใต้หลังคา และได้พบกับเควินที่อยู่ที่นั่น บ๊อบบี้ได้เข้าไปเรียกเควินที่กำลังนอนหลับอยู่ทำให้เควินตกใจตื่นด้วยความหวาดกลัว เควินรู้สึกดีใจมากที่บ๊อบบี้ไม่ทิ้งเขาไปไหน บ๊อบบี้ได้สำรวจดูที่คอของเควิน ก่อนที่เขาจะพบว่าที่คอของเควินนั้นมีอะไรบางอย่างสวมอยู่ และที่ขาของเขาก็ถูกล่ามโซ่เอาไว้ ทั้งบ๊อบบี้และเควินพยายามดึงโซ่ออก แต่ก็ไม่ยอมหลุด บ๊อบบี้จึงได้หยิบขวานขึ้นมาและบอกให้เควินถอยไป เขาได้ใช้ขวานสับไปที่กุญแจหลายครั้ง แต่ไม่ว่าจะยังไงมันก็ไม่ยอมขาด บ๊อบบี้จึงได้หยิบกุญแจขึ้นมาดู และพบว่ารูกุญแจนั้นมีลักษณะคล้ายกับกุญแจที่เขาหยิบออกมาจากตู้เซฟ บ๊อบบี้จึงใช้กุญแจจัดการไขปลดล็อกเควินได้สำเร็จ ทันทีที่พวกเขาลงบันไดมา เซ็นเซอร์ที่คอของเควินก็เริ่มทำงาน เมื่อเควินเดินพ้นระยะของมัน เขาก็ถูกกระแสไฟฟ้าช็อตเข้าที่คอจนแน่นิ่งไป ไม่ว่าพวกเขาทั้งสองคนจะพยายามทำยังไง เควินก็เดินพ้นระยะไปไม่ได้อยู่ดี บ๊อบบี้ได้บอกให้เควินรออยู่ตรงนี้ก่อน จากนั้นเขาก็หยิบขวานเดินไปหาคนร้าย ฟากของคนร้ายก็พยายามจะกระชากท่อให้หลุด บ๊อบบี้ที่ฉากออกจากคนร้าย และเดินไปหยิบกรรไกรตัดใบไม้มา แต่ในจังหวะที่บ๊อบบี้กำลังจะออกไป คนร้ายก็ได้กระชากขาของบ๊อบบี้จนล้มลง และใช้มือกดไปที่แผลของบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ที่ทนไม่ไหวจึงได้ใช้กรรไกรตัดไปที่นิ้วของคนร้ายจนขาด จนทำให้คนร้ายกรีดร้องมาด้วยความเจ็บปวด บ๊อบบี้รีบใช้จังหวะนั้นกระเพกขาหนีไป เควินที่มองลงมาจากชั้นบน และได้เห็นบ๊อบบี้ที่มีทีท่าหมดแรง เขาจึงตะโกนบอกให้เพื่อน สู้ๆนะจ๊ะ เควินที่เห็นเพื่อนบาดเจ็บ จึงได้กัดฟันอดทนเดินผ่าเซ็นเซอร์ จนกระทั่งมาถึงตัวของบ๊อบบี้ เขาได้พบความจริงว่าบ๊อบบี้ได้สลบไปแล้ว เควินจึงใช้กรรไกรตัดไปที่สายรัดคอของเขา จนทำให้เซ็นเซอร์ไม่ทำงาน จากนั้นเขาก็พยุงตัวบ๊อบบี้แล้วหนีออกไป ทางด้านของคนร้ายเธอสามารถกระชากท่อจนขาดได้สำเร็จ เธอรู้สึกแค้นใจมากที่บ๊อบบี้ตัดนิ้วของเธอจนขาด เธอได้ใช้ผ้ามาพันห้ามเลือดเอาไว้ จากนั้นก็ถือไฟฉายเดินตามล่าตัวเควินกับบ๊อบบี้ เควินได้พยายามเรียกบ๊อบบี้ให้ตื่นขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้บ๊อบบี้จะเสียเลือดมาก บ๊อบบี้ได้บอกกับเควินว่าหนีไปซะ เขาไปต่อไม่ไหวแล้ว เควินก็เลยบอกว่าได้ยังไงไหนสัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เควินได้พยุงบ๊อบบี้ไปแอบที่ข้างรถตำรวจ จากนั้นก็เอาตัวบ๊อบบี้ไปนอนที่หลังรถ เควินได้ค้นรถตำรวจและเจอเครื่องช็อตไฟฟ้า เขาจึงได้เก็บมันเอาไว้ จากนั้นเควินก็ใช้วิทยุสื่อสาร วิทยุแจ้งตำรวจเพื่อขอกำลังเสริม หลังจากนั้นเควินก็มาทำแผลให้กับบ๊อบบี้ ขณะที่เควินกำลังทำแผลอยู่นั้น คนร้ายที่เป็นผู้หญิงก็ได้โผล่ออกมา เธอพยายามใช้ขวานฟันไปที่กระจก แต่ทว่ากระจกนิรภัยก็ไม่ยอมแตกง่ายๆ เธอจึงได้เดินย้อนกลับไปที่บ้าน เพื่อเอากุญแจจากตำรวจมาไขเปิดประตู คนร้ายได้ลากตัวของบ๊อบบี้ลงไปจากรถ และปิดประตูอัดใส่หน้าของเควิน บ๊อบบี้ที่ได้สติกลับคืนมาจึงพยายามคลานหนีเอาชีวิตรอด ส่วนคนร้ายก็ง้างขวานขึ้นมา แล้วตั้งใจจะสับไปที่หลังของบ๊อบบี้ เควินได้จัดการใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตใส่คนร้ายจนล้มลงไปชักกระตุก เควินไม่ยอมหยุดช็อตและบอกกับคนร้ายว่า แกรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ถูกรังแก บ๊อบบี้ได้บอกกับเควินว่าเราต้องรีบหนี จากนั้นทั้งสองคนก็รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า โดยมีคนร้ายไล่ตามพวกเขาไปติดๆ ทั้งสองคนได้หนีไปซ่อนตัวหลังต้นไม้ เมื่อไม่ได้ยินเสียงใครตามมาแล้ว เควินที่ได้เดินออกไปดูลาดเลา ก่อนที่คนร้ายจะโผล่ออกมาและใช้ขวานจามไปที่หัวของเควิน โชคยังดีที่มันพลาดจนขวานไปติดกับท่อนไม้ ในขณะที่คนร้ายกำลังจะดึงขวานออกมา บ๊อบบี้ก็ได้กระโดดขึ้นไปขี่คอของคนร้าย แต่ก็ถูกคนร้ายเหวี่ยงจนตกลงมากระแทกพื้น คนร้ายได้ดึงขวานออกมาได้สำเร็จ แล้วกำลังใช้ขวานสับไปที่ทั้งสองคน ก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด พวกตำรวจได้จัดการยิงเข้าใส่คนร้าย และสามารถช่วยชีวิตทั้งคู่ได้สำเร็จ ภาพที่ตัดมาที่ปัจจุบันอีกครั้ง ในตอนนี้ทั้งบ๊อบบี้และเควินกำลังเล่นอยู่ด้วยกันที่ชายหาด พวกเขารอดชีวิตจากความตาย และเป็นเพื่อนกันตลอดไปตามสัญญาของพวกเขา ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เอาจริงๆเหมือนหนังจะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์คนดู แต่กลับสนุกและลุ้นระทึกมากๆ โดยที่เรื่องของเรื่องก็คือว่าทั้งบ๊อบบี้และเควินเนี่ยไม่ได้ถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่ครับ แต่พวกเขาถูกคนร้ายที่มาจากดาร์คเว็บลักพาตัวไปทรมานและฆ่าทิ้ง แบบเดียวกับพวกสนัฟฟิล์ม เพื่อสนองความต้องการให้กับลูกค้าโรคจิตที่อยู่ภายในตลาดมืด ส่วนนาฬิกาจับเวลานั้นก็มีเอาไว้เพื่อให้คนร้ายคนแรก มีเวลาเล่นสนุกกับเควินสองชั่วโมง ก่อนที่คนร้ายคนที่สองจะย้อนกลับมา เพื่อจัดการกับบ๊อบบี้เป็นรายต่อไป ต้องยอมรับนะครับว่าทั้งสองคนตั้งสติได้ดีมากๆ และเป็นเพื่อนที่รักกันแบบจริง ๆ ถึงได้ดิ้นรนเอาชีวิตรอดกลับบ้านได้ ทั้งความกล้าหาญของบ๊อบบี้และสติปัญญาของเควิน มีส่วนสำคัญที่ทำให้พวกเขาสามารถจัดการกับคนร้ายได้ และเอาชีวิตรอดกลับบ้านไปได้ในที่สุด ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Boy Behind the Door